ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
สิบ ไม้มงคลเรียกทรัพย์ ปลูกแล้วปังมีตังเหลือใช้ ไม้มงคลที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของเงินทอง ซึ่งต้นไม้เหล่านี้ล้วนเป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อมาเนิ่นนานแล้วว่า ถ้าปลูกไว้ที่บ้านจะทำให้ค้าขายร่ำรวย มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้ที่ปลูกก็ต้องทำงานหาเงินกันด้วยนะครับ นอนอยู่เฉยๆ ต้นไม้ไม่ช่วยให้รวยแน่ๆ ส่วนถ้าใครที่ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ ก็คิดว่าปลูกไว้ประดับบ้านสวยๆ ชื่อเป็นมงคลความหมายดีก็เพียงพอแล้วครับ เศรษฐีพันล้าน เป็นไม้อวบน้ำ ที่ขยายพันธุ์ง่าย จึงเป็นพืชที่พบได้ทั่วไป เชื่อกันว่าถ้าปลูกไว้จะร่ำรวย ทำมาค้าขึ้น ประเภท ไม้ล้มลุก อายุหลายปี ลำต้น ทุกส่วนอวบน้ำ ความสูง สูงได้ถึง หกสิบ เซนติเมตร ใบเป็นใบเดี่ยว เรียงตรงข้าม รูปไข่แกมรูปใบหอก กว้าง สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตร ยาว สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบสอบ ขอบใบหยักมน มีตาพิเศษ ที่เกิดเป็นต้นเล็กๆ ตามขอบใบจำนวนมาก แผ่นใบหนาตั้งขึ้นสีเขียวอมฟ้า ก้านใบสีเขียว เมื่อต้นสมบูรณ์เต็มที่จะผลิช่อดอก ดอกออกเป็นช่อดอกแยกแขนง ออกที่ซอกใบใกล้ปลายยอดชูตั้งขึ้น ดอกย่อยจำนวนมาก รูประฆังคว่ำสีส้ม ปลายกลีบสีเหลือง การใช้งานและอื่นๆ เป็นไม้อวบน้ำที่ได้รับความนิยมในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา ขยายพันธุ์ง่าย จึงเป็นพืชที่พบได้ทั่วไป เชื่อกันว่า ถ้าปลูกไว้จะร่ำรวย ทำมาค้าขึ้น รวยไม่เลิก ไม้ล้มลุกอายุหลายปี ทุกส่วนอวบน้ำ ลำต้นใต้ดิน เป็นหัว คล้ายหัวหอม เหมาะปลูกเป็นไม้กระถาง มีความเชื่อว่าจะนำความร่ำรวยมาสู่ผู้ปลูก ประเภทไม้ล้มลุกอายุหลายปี ความสูง สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ลำต้นทุกส่วนอวบน้ำ ลำต้นใต้ดิน เป็นหัวคล้ายหัวหอม ใบใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปใบหอกกลับกว้าง สี่ถึงห้า เซนติเมตร ยาว สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ปลายใบแหลม พื้นใบสีเขียวอมเทา มีจุดประสีเขียวเข้ม กระจายอยู่ทั่ว ดอกเป็นช่อกระจะออกที่ปลายยอด ก้านช่อดอกสีเขียวยาว สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ตั้งขึ้นหรือโค้งลง มีดอก การใช้งานและอื่นๆ เหมาะปลูกเป็นไม้กระถาง ด้วยชื่อที่เป็นมงคล จึงเชื่อว่าจะนำความร่ำรวยมาสู่ผู้ปลูก ปัจจุบันมีพันธุ์ใบด่างเหลืองอีกชนิดหนึ่ง เงินไหลมา ไม้เลื้อยใบลายสวยงาม นิยมปลูกในแจกัน เพื่อประดับตกแต่งห้องได้ เชื่อว่าผู้ใดปลูกเลี้ยงจะร่ำรวย มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ลำต้น ลำต้นกลมมีรากออกตามข้อ ช่วยยึดเกาะ ใบ ใบเดี่ยวเรียงเวียน เมื่อยังเล็ก ใบเป็นรูปหัวใจ ปลายใบเรียว เมื่อโตเต็มที่ แผ่นใบหยักเว้าเป็นห้าแฉก พื้นใบสีเขียว มีแถบสีขาวตามเส้นใบ ปัจจุบันมีหลายพันธุ์ที่มีสีสันแตกต่างกันไป และมีชื่อที่เป็นมงคลเช่น ออมนาค ออมเงิน ออมทอง ดอกออกเป็นช่อเชิงลด ออกจากกาบใบ ปลีดอกเรียวเป็นแท่ง การใช้งานและอื่นๆ ปลูกในแจกันเพื่อประดับตกแต่งห้องได้ เชื่อว่าผู้ใดปลูกเลี้ยงจะร่ำรวยมีเงินใช้ไม่ขาดมือ เศรษฐีกอดทรัพย์ ไม้ล้มลุกอายุหลายปี คาดว่ากลายพันธุ์มาจากชุนเช่า เป็นไม้เสี่ยงทายที่เชื่อกันว่า หากปลูกแล้ว ใบม้วนเป็นหลอด จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและร่ำรวย ประเภท ไม้ล้มลุกอายุหลายปี ความสูง ห้าสิบ เซนติเมตร ลำต้น ลำต้นใต้ดินมีรากสะสมอาหารเป็นกระจุก ก้านใบแผ่ออกเป็นกาบโอบหุ้มลำต้น ใบ ใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับ ใบรูปแถบกว้าง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตร ยาว สิบห้าถึงสามสิบห้า เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบสอบ ขอบใบเรียบ ลักษณะทั่วไปคล้ายกับชุนเช่า แตกต่างกันที่ปลายใบแหลมและม้วนเข้าหาต้น ดอก ช่อดอกชูตั้งขึ้น ส่วนปลายโค้งลงเล็กน้อย แต่ละช่อมี หกถึงยี่สิบ ดอก ดอกสีขาว การใช้งานและอื่นๆ คาดว่ากลายพันธุ์มาจากชุนเช่า เป็นไม้เสี่ยงทายที่เชื่อกันว่า หากปลูกแล้วใบม้วนเป็นหลอด จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและร่ำรวย ไม้ต้นนี้เป็นชนิดเดียวกับซุ้มกระต่ายด่าง หรือเศรษฐีไส้ง่อน ต่างกันที่ใบไม่ม้วนงอ ขอบใบด่างสีขาว เศรษฐีน้ำเต้าทอง ไม้ล้มลุกอายุหลายปี มีลำต้นใต้ดิน เป็นหัวแบบหัวหอม เชื่อกันว่าหากใครปลูกเลี้ยง จะทำให้ค้าขายดี มีเงินทองมากมาย ประเภท ไม้ล้มลุกอายุหลายปี ความสูง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร ลำต้น ลำต้นใต้ดินเป็นหัว แบบหัวหอม ใบ ใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปแถบกว้าง สามถึงห้า เซนติเมตร ยาว ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร ปลายแหลม สีเขียวเข้มเป็นมัน ดอก ออกเป็นช่อซี่ร่ม จากซอกใบที่กึ่งกลางต้น ก้านช่อดอกยาว สิบสองถึงสิบห้า เซนติเมตร แต่ละช่อจำนวนดอกน้อย ดอกบานมีเส้นผ่านศูนย์กลาง หกถึงแปด เซนติเมตร กลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นรูปกรวย ปลายแยกเป็นหกกลีบ ม้วนงอ สีขาว ชั้นมงกุฎ จักเว้า เป็นซี่ เกสรเพศผู้หกอัน ยื่นยาวออกมาเหนือดอก การใช้งานและอื่นๆ หากใครปลูกเลี้ยงจะทำให้ค้าขายดี มีเงินทองมากมาย เต่านำโชค ไม้ล้มลุกอายุหลายปี มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย เป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่า จะบันดาลโชคลาภ และหากพกติดตัวจะเกิดเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น ประเภท ไม้ล้มลุกอายุหลายปี ลำต้น ลำต้นใต้ดินเป็นหัวกลมแบน มีร่องบุ๋มตรงกลาง ผิวสีน้ำตาลอ่อน ทุกส่วนอวบน้ำ ใบ ใบรูปนิ้วมือ ขอบใบหยักเว้า เป็นแฉกและแผ่กว้างกว่า สามสิบ เซนติเมตร ก้านใบยาวกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร ชูตั้งขึ้นสีม่วงแดง มีจุดกระสีเข้มกระจายอยู่ทั่ว ดอกออกเป็นช่อเชิงลดมีกาบ ทุกส่วนมีสารแคลเซียมออกซาเลตที่ทำให้คัน การใช้งานอื่นๆ มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย เป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่าจะบันดาลโชคลาภ และหากพกติดตัวจะเกิดเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น บารมี ไม้ล้มลุกอายุหลายปี สามารถปลูกเป็นไม้กระถางหรือลงแปลงประดับสวนในบริเวณที่มีแสงรำไร หรือใต้ร่มไม้ เป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่า หากใครปลูกจะมีบารมีเจริญรุ่งเรือง ประเภท ไม้ล้มลุกอายุหลายปี ความสูงสูงได้ถึงหนึ่งเมตร ลำต้น ทุกส่วนอวบน้ำ ลำต้นเหนือดิน ตั้งตรง เป็นลำ เห็นข้อปล้องชัดเจน รากออกตามข้อที่โคนต้น ใบ ใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปรี ถึงรูปรีแกมรูปขอบ ขนาดกว้าง สิบถึงสิบสอง เซนติเมตร ยาว สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบหม่น แผ่นใบหนาสีเขียว มีเส้นกลางใบขนาดใหญ่สีขาวครีม ก้านใบสีเขียวเข้ม ดอก ออกเป็นช่อเชิงลด มีกาบที่ซอกใบใกล้ปลายยอด กาบรองช่อดอกสีเขียว หุ้มรอบปลีสีขาว การใช้งานและอื่นๆ เป็นลูกผสมที่ผสมพันธุ์โดยเนอร์เซอรี่ ต้นไม้ในสหรัฐอเมริกา นำเข้ามาปลูกในไทยนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว สามารถปลูกเป็นไม้กระถาง หรือลงแปลงประดับสวนในบริเวณที่มีแสงรำไร หรือใต้ร่มไม้ เป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่า หากใครปลูกจะมีบารมีเจริญรุ่งเรือง ว่านถุงเงินถุงทอง เป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำให้ค้าขายดี เก็บเงินเก็บทองได้มาก ประเภทไม้ล้มลุก อายุหลายปี ความสูง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ลำต้น ใต้ดิน เป็นหัวคล้ายเผือก ใบเดี่ยวรูปหัวใจ แต่มักบิดเบี้ยว แผ่นใบกว้างถึง สามสิบ เซนติเมตร ใบสีเขียว มีแถบด่างสีขาวประปราย ดอก ช่อดอกออกจากซอกกาบใบ เป็นช่อเชิงลดมีกาบ ปลีดอกเรียวยาวสีเหลือง ใบประดับสีเขียวอ่อนอมเหลือง เมื่อบานมีกลิ่นหอม การใช้งานอื่นๆ เป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำให้ค้าขายดี เก็บเงินเก็บทองได้มาก ในเง่ามักมีน้ำยาง ที่ทำให้คันเมื่อสัมผัส